สวัสดีครับ ผมต่อกฤษณะยุคลังนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีลูกชิ้นที่เป็นทั้งลูกชิ้นทอด แล้วก็ลูกชิ้นปิ้งนะครับ พระเอกของเราก็คือน้ำจิ้มที่เราวันนี้มีกันถึง 3 แบบเลยนะครับ
Bring it back to the break for my body. Bring it back to the break for my body. Bring it back to the break for my body. Bring it back to the break for my body.
ให้เราตักขึ้นมาตอนที่สียังอ่อนกว่าที่เราต้องการนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอเราตักขึ้นมาแล้วเนี่ยสีเขาจะเข้มขึ้นเพราะว่าเขายังมีความร้อนสะสมอยู่นะครับ
Bring it back to the break for my body.
น้ำจิ้มของเราเนี่ยสามารถทานได้ทั้งลูกชิ้นปิ้งด้วย แล้วก็ลูกชิ้นทอดด้วยนะครับ
Bring it back to the break for my body. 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 Bring it back to the break for my body.
ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยจุดเด่นก็คือสามารถนำไปใช้ทำตัวน้ำยำในการทำยำลูกชิ้น หรือว่าไปทำเป็นอาหารจานประเภทยำต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ตัวสูตรน้ำจิ้มตัวนี้ได้เลยนะครับ
Bring it back to the break for my body. Shake, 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 shake. Bring it back to the break for my body. Shake, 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 shake. Bring it back to the break for my body. Shake, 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 shake.